ศูนย์เดย์แคร์เพื่อผู้สูงอายุอัครสังฆมณฑล ท่าแร่หนองแสง วัตถุประสงค์ การจัดตั้งศูนย์เดย์แคร์เพื่อผู้สูงอายุ ส่งเสริมสุขภาพฟื้นฟู และคงสุขภาวะผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านติดเตียงแบบไปกลับ ศูนย์รวมการพบปะจัดกิจกรรมเยี่ยมเยียนแลกเปลี่ยนการดูแลสุขภาพครอบคลุม ด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์สังคมจิตวิญญาณเพื่อผู้สูงอายุ โดยการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุ บันทึกฐานข้อมูลผู้สูงอายุ นิน็อกซ์ ศึกษาความต้องการของผู้สูงอายุและชุมชน ศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุที่ต้องการความช่วยเหลือเช่น ศูนย์อุปกรณ์การดูแลที่บ้านสวัสดิการการปรับปรุงบ้านและที่อยู่อาศัย ได้มีการเปิดศูนย์เดย์แคร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพระอัครสังฆราชอันตนวีระเดช ใจเสรี และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน กิจกรรมที่ทางศูนย์เดย์แคร์จัดแบ่งออกเป็น สาม ส่วนคือ หนึ่ง กิจกรรมหลักศูนย์เดย์แคร์ สอง เดย์แคร์เสริม สาม เดย์แคร์เคลื่อนที่ กิจกรรมหลักศูนย์เดย์แคร์ประกอบด้วย ฐานสุขภาพการตรวจสุขภาพเบื้องต้น วัดความดันโลหิต วัดส่วนสูง วัดรอบเอว ชั่งน้ำหนัก คัดกรองภาวะสมองเสื่อม ฐานกายรำไม้พลอง ยืดเหยียดเสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อฝึกการทรงตัวช่วยป้องกัน และลดอาการปวด หลังพลัดตกหกล้ม คีบปิงปองต่อกระป๋อง ฝึกสมาธิฝึกก่อควบคุมกล้ามเนื้อมัดเล็ก การประสานสายตา ปั้นดินน้ำมัน ฝึกกล้ามเนื้อฝ่ามือและนิ้วมือช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการความทรงจำในอดีตความภาคภูมิใจในตนเอง ฐานอารมณ์การวาดรูป ช่วยในการผ่อนคลายสมองฝึกสมาธิทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ การร้องเพลง ผ่อนคลายอารมณ์คลายเครียดฝึกการหายใจการกล้าแสดงออก การรำวง ช่วยผ่อนคลายความเครียดความเหงา ทำให้สนุกสนาน ฐานบริหารสมองและความจำไพ่อูโน่ ฝึกกระบวนการคิดการแก้ไขปัญหาเชาวน์ปัญญา อ่านสีที่เห็น ฝึกการสนใจจดจ่อสมาธิเลือกจำภายใต้สิ่งรบกวนภายในและภายนอกการทำงานของสมองสองซีก กระซิบส่งสาร ทักษะประสาทสัมผัสภาษาสมาธิการสื่อสารการได้ยิน ฐานจิตวิญญาณเทศให้ข้อคิดโดยพระอัครสังฆราชกิตติคุณหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์ สายประคำนำชีวิต ฝึกสมาธิจิตใจสงบตามความเชื่อทางศาสนา ดาวแห่งปัญญา ทำดาวในเทศกาลคริสต์มาส ฝึกการคิดวางแผนจินตนาการใบลานสานสุข ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก และระลึกถึงเทศกาลแห่ใบลาน เดย์แคร์เสริม ผู้สูงอายุจะหมุนเวียนกันมาที่ศูนย์เดย์แคร์เพื่อพักผ่อน พูดคุย ทำกิจกรรมร่วมกันทำงานฝีมือทำพิมพ์เสนเย็บปักถักร้อยต่างๆ รวมไปถึงการวาดภาพระบายสีการเล่นเกมฝึกสมองป้องกันอัลไซเมอร์ เดย์แคร์เคลื่อนที่ เป็นรูปแบบการเยี่ยมบ้าน ค้นหาและติดตามผู้สูงอายุที่มีภาวะเปราะบาง ไม่สามารถมาศูนย์เดย์แคร์ได้ ได้แก่ผู้สูงอายุที่มีภาวะติดบ้านภาวะสมองเสื่อมทำหัตถการกิจกรรมพัฒนาสมองติดตามสมาชิกที่เจ็บป่วย โดยเพื่อนสมาชิกด้วยกันเอง กิจกรรมนอกศูนย์ มีการพาผู้สูงอายุนั่งรถรางทัวร์เยี่ยมชมชุมชน ท่าแร่สวนบัวดอนเกินบ้านโบราณพิพิธภัณฑ์ภูพานหอดูดาว กิจกรรม มหาพรตมหาพระ ทัวร์แสวงบุญห้าวัด พาสมาชิกร่วมฉลองวัดตามโอกาสต่างๆ ศูนย์เดย์แคร์อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ยังเป็นแหล่งศึกษาดูงาน เป็นการขยายผลการทำกิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุรอบด้าน ได้แก่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเทศบาล ตำบลท่าแร่